โย่สวัสดีท่านด้วยนะว่ากับ Ryu Time Creator วันนี้ได้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Amelia Cafe นั่นเองนะ เย้ เป็นเกมแนวอะไรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เห็นคนก็เล่นเยอะพอควรเลยเราจะมาลองเล่นดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ เป็นร้าน maid cafe แหละตามตัวชื่อ เราจะมาลองเล่นกันว่าเป็นยังไง ว้าว ถ้าเอ่อเดี๋ยวนะ เห็นเมาส์เกะกะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ทุกคนจะไม่เห็นเมาส์กันแล้วป่ะ เรา มีในร้านตัวเขาในร้านเขามีแบบว่า Oh no I don't โอเคนะ ก็เป็นป้ายเนาะ ขออนุญาตไม่แปลแล้วกันนะคะ เราจะแปลเนื้อเรื่องแบบสำคัญสำคัญเนาะ ถ้าป้ายสำคัญเนี่ยเราจะลองแปลแล้วกันนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวของคนสร้างปะ คนสร้างแมปปะ เออ น่ารักน่ารัก เป็นมัดคอตน่ารักมาก แล้วก็มี fan art มีนู่นนี่แล้วก็เป็นเมนูอาหารนะ นี่เป็นเมนูอาหารเนาะ เราเข้าได้ไหมเอ่ย เข้าไม่ได้ติดนะ โอเค ก็คือเรามีตัวเลือกเดียวก็คือสั่นกระดิ่งอืมขออนุญาตเล่นเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ เพราะว่าถึงมันจะแปลได้โรยโทษก็เถอะ โอเค มา มามามา เราจะมาสั่นกระดิ่งเรียกกัน อุ้ย โมเดลเธอใช้ได้ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ เออ โมเดลค่อนข้างสวยเลย อ่า สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Amelia Cafe คุณต้องการสั่งซื้ออะไรในวันนี้ล่ะ เออ ทุกคนอยู่ที่ไหนล่ะ ยาวจังเลยตัวเธอ โอ้ ฉันแค่ทำงานที่นี่ <laughs> แต่คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้อง แต่ถ้าคุณกำลังพูดถึงลูกค้าคุณเป็นคนที่เพิ่งมาที่นี่ ดังนั้น ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมันหรอกนะ มันเป็นคาเฟ่ที่ไม่เหมือนใครพวกเขาจ้างตั้งจ้างฉันเพื่อให้บริการแก่ลูกค้าทั้งหมดนี้ที่นี่ ฉันสามารถทำหน้าที่นี้ทั้งหมดได้ ตอนนี้เรารู้จักกันแล้ว โปรดบอกฉันเกี่ยวกับคำสั่งซื้อของคุณ แน่นอน เยี่ยมมาก ตอนนี้คุณสามารถนั่งที่ใดก็ได้ที่คุณต้องการก่อน โห โมเดลเธอค่อนข้างสวยเลยนะ นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม เรานั่งตรงนี้ ทางเลือกที่ดี ฉันจะ ฉันจะไปเอาเมนูให้คุณสักครู่นะ รอสักครู่นะ ว้าว เดินเธอเดินเดินแบบแปลกๆเนี่ยเธอ เฮ้ย เป็นแบบที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เยี่ยมไปเลย ตอนนี้อย่าลังเลที่จะดูเมนูที่น่ารักของของพวกเรานะ ว้าว โปรดเลือกอาหารที่คุณต้องการกินได้เลย มีอันนี้ โห อ่า อยากกินอันเนี้ย โอเค ตอนนี้โปรดเลือกขนมที่คุณต้องการ ขนมที่ต้องการเหรอ อยากกินพายแอปเปิลอะ ดีมาก ต้องกดสองทีนะ ในที่สุด โปรดเลือกเครื่องดื่มที่คุณชื่นชอบ มีโก มีนม มีนมสดร้อน มีโกโก้ มี hot อะไร green เคปเอ่อ อันนี้ก็เป็น hot milk อันนี้กาแฟร้อนเราโกโก้แล้วกันนะ โอเค ทางเลือกที่ยอดเยี่ยมโดย โดยรวมนะ ฉันจะเตรียมอาหารของคุณ กรุณารอสักครู่ใช้เวลาสักพักนึงนะ โอเค เธอยิ้มหน้าตาแบบดูเจ้าเล่ห์น่าสงสัยเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนเซนส์บอก รู้สึกอิสระที่จะได้มองไปรอบๆ คาเฟ่หรือนั่งที่นี่อย่าง อดทนในขณะที่ฉันกำลังทำอาหารของคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะ ไปแล้ว เราทำอะไรได้บ้างเอ่ย เป็นคาเฟ่ที่สดใสมาก ฉันเดาว่า ฉันเดาว่ามันต้องใช้เวลาทำนานอะ จะทำอะไร ระหว่างรอดีนะ เฮ้ยเดี๋ยว เสร็จแล้วเหรอ อ้าว จานของคุณพร้อมแล้ว ไวจังอะ เฮ้ เร็วจัง นั่นสิ มันเร็วจังเลยอะ อันเมื่อกี้คือตัวละครเราบทพูดเนาะ มันไม่ใช่ตัวเอมิเลีย อุ้ย บัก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  ขอบคุณสำหรับอาหาร ขอบคุณที่ ขอบคุณสำหรับการรอคอย ฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับมื้ออาหารของคุณ เออคุณทำอาหารเร็วขนาดนี้ได้ยังไงอะ ตัวนี้กับคุณปรุงสิ่งนี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า เธอคุณทำอาหารเร็วจังเลย มันเร็วแปลกๆมากเลยนะ เหมือนเธอรู้อยู่แล้วอ่ะ โอ้ <laughs> ถ้าคุณสนใจฉันคือพนักงานคนเดียวที่นี่ อย่างที่คุณควรรู้ ฉันมี ทักษะในในการเตรียมพร้อมที่เยี่ยมยอด ฉันสามารถทำทุกอย่างได้ในพริบตา แต่นี่เป็นมากเกินไปแล้วนะ มันเร็วเกินไปอ่ะเธอ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้แปลนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นคำแปลให้แล้วกันนะ อันนี้น่าจะเป็นเมนูของเราเนาะ อ่า ถ้าถ้าขึ้นคำแปลนะ Amazing Amazing Animation โอเคอยู่ เมื่อรายการอะไรนะปรากฏในฟอนต์ความคิดของคุณ ชี้และคลิกที่รายการที่ถูกต้องบนจานของคุณ เร็ว คุณกำลังจะถูกจับเวลา อ้าว จริงเหรอ ว้าว อาหารเหล่านี้ดูดี แต่เธอกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ คุณต้องการที่จะได้ยินคำแนะนำอีกครั้งหรือไม่ เอาล่ะ เอาล่ะมั้ง เมื่อรายการโอเค โอเค เข้าใจละ ไม่ขอบคุณ <laughs> เยี่ยมมาก มีมื้ออาหารที่ดีเลย เป็นมื้ออาหารที่ดีเลย ฮะ ถูก ถูกแล้ว อุ้ย โอ้ โอเค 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 จับเวลาจริงด้วย ก็คือให้คลิกตามเมนูเนาะ ที่เราสั่งมา อุ้ย กดผิด อ้า อันนี้ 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 มือ มืออาจจะขยับช้านิดนึงนะ พอดีว่าไปยกของมา ไม่หรอก ยกกระเป๋าอันหนักอึ้งกลับบ้านมา เหนื่อยมาก ก็เลยปวดแขนอาจจะอะ สวยละ โกโก้ อาร์มโกโก้ โกโก้ โอ้ คุณกินตามปกติ ฮะ แปะแปะเนี่ย คุณเหมือนกับคนอื่นๆที่ฉันพบเลย แปลกๆนะเธอ ที่จริงฉันมีรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณถ้าคุณสร้างความประทับใจให้ฉันมากพอ เหรอ เหรอ ดี ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องจ่ายค่าบริการของเรา มีบางอย่างกับคุณใช่ไหม ฮะ คุณจ่ายเงินบางอย่างให้เธอเพื่อเพื่อใช้ค่าบริการ อ่า ขอบคุณมาก ฉันหวังว่าจะได้เจอคุณอีกครั้ง กลับมาได้ทุกเมื่อ กลับมาได้ทุกเมื่อเลยนะ บ๊ายบาย อ๋อ เมื่อกี้มันเป็นนิเกมนะ ดีทีเดียว ฉันควรจะกลับมาเมื่อฉันมี ฮะ <laughs> มันเป็นความ อะไรเนี่ย ที่ไม่มีใครรู้รอบๆ บริการที่ดีมาก ฉันคิดว่าฉันควรจะแนะนำสถานที่นี้ให้กับเพื่อนของฉัน ฉันคิดว่าความสนุก สนุกสุดเลย แล้วไงต่อเอ่ย โอเค เราคุยอะไรเธอได้บ้างไหม ไม่ได้ เรา โอเค เราคลิกได้เนาะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ลองคลิกคลิกดู อันนี้โปสเตอร์นะ โปสเตอร์ โปสเตอร์ อ่ะ เข้าไม่ได้จริงด้วย เราต้องออกจากร้านเนาะ เราคุยอะไรกับน้องได้บ้างไหมเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้คิดเองใช่ปะ นบน้องไม่หันมามองตลอดเลย โอเค โอเค ไปละ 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 ประตูปิด เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อะไรอะ เออว่ะ ทำไมประตูมันขยับ มันไม่ขยับเลยอะ ฉันควรจะได้รับความช่วยเหลือจาก เธอชื่ออะไรนะ โอ้ อเมเลีย เฮ้ย เธอ มันแปลกๆนะ มีอะไร มันคือ มีอะไรหรอ เธอช่วยเปิดประตูให้หน่อยสิ ประตูมันไม่เปิดอ่ะ เธอช่วยเปิดเปิดประตูให้ฉันให้หน่อยสิ อะไรอะ อะไรหรอคะ ประตูไม่ขยับเหรอ ฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไง จะทำยังไงนะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะ เฮ้ย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ จะลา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 จะโดนเดี๋ยวเชือดปะเนี่ย ฉันหวังว่าจะไม่ช้า จะไม่ใช้เวลานานเกินไป <laughs> อะไรอะ <laughs> พอบรรยากาศเมื่อกี้กลับคืนมาได้ไหม เอ่อ นี่มันแย่มาก ฉันควรจะลองดูเธอในห้องพนักงานสักหน่อยหนึ่งนะ อย่านะ ประตูไม่เปิด ทำไมบรรยากาศมันเปลี่ยนไป โอ้ เอ๊ะ ประตูมันล็อก โอ้ เธอล็อกประตูจากข้างในเหรอ บางทีฉันน่าจะลองเคาะประตูเบาๆ หรือเรียกเธอออกมา โทรหาเธอดีกว่า แต่ไม่มีอะไรตอบสนอง อืม บางทีฉันควรจะสำรวจไปรอบๆ หากฉันมีสามารถหาสครูอะชั้นอื่นๆได้ที่นี่ อย่านะ อย่านะเธอ อย่านะ อย่านะ ระแวงนะเนี่ย ระแวงนะเนี่ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย มีกระดิ่งนะ มีกระดิ่งนะ กระดิ่งช่วยอะไรบ้างวะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว นี่มันอะไรอ่ะ แก๊สสลบชัดๆ นี่มันแก๊สยาสลบ เสียง ซาอะไรเนี่ย นั่นมันแก๊สไม่ใช่เหรอ ใช่ <coughs> เออ เออ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี โอ้ ว้าว ว้าว เวลาเป็นแนวคิดของการรับรู้ของมนุษย์ ว้าว โอ้โห จบทีนึงแล้วก็จบเกมทีนึงก็หลุดงี้เลยเหรอ โอเคนะฮะ เกมนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีกี่ฉากจบ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันอีกสักรอบนึงแล้วกันนะว่า เกมนี้มีฉากจบอีกไหม หรือว่ามีแค่นี้ สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมเล่นเกมนี้นะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นดู ปิดคลิปแล้วก็มาลองเล่นดูกันได้นะ เราก็จะมาลองเล่นกันดูว่าเกมนี้มีอะไรให้เล่นกันบ้าง
A few moments later.
ไข่ นี่ อ่า ว้าว นั่นมันเยี่ยมมาก คุณกินพวกมันได้ดีมากเลย คุณ เอ่อ คุณรู้ไหมว่ามีรางวัลเล็กน้อยๆสำหรับคุณก่อนที่จะคุณจะไป คุณมีกุญแจรูนะ <coughs> คุณมีกุญแจรูปหัวใจ ดูเหมือนว่ามันเป็นกุญแจของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิง เฮ้ย กุญแจว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ประตูขยับไม่ได้ ประตูไม่เปิด โอเคนะ เราได้กุญแจรูปหัวใจมาแล้ว เรามา ถ้าเราเล่นไม่ชนะเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมก็ได้นะฮะ ฉันหวังว่า อ่า บรรยากาศเดิมเลย เป๊ะๆ โอเคนะ ตอนนี้เราได้กุญแจรูปหัวใจมาแล้ว ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้บ้าง แต่ว่า จากที่เดามาเนี่ยเราน่าจะสามารถเข้าห้องของน้องได้นะ โทรเรียกเธอดู มันต้องโดนแก๊สยาสลบอีกแน่ๆเลย เราต้องหาทางทำบางอย่างเว้ย สามารถทำอะไรได้บ้างในนี้ ประตูติด เออ รู้แล้ว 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 ทำอะไรได้บ้าง โปสเตอร์ ฉีกมันออก เฮ้ย นี่มันห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว มีทางลับนี่หว่าเราว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มีอะไรอยู่ใต้หน้าประตูด้วยล่ะ ดูเหมือนเลือดเลย คุณพระ เหมือนฉันเปิดประตูฉันเดินเข้าเข้าไปข้างในห้องไม่กี่ก้าวแล้วหยุด ฮะ <gasps> คุณพระ นี่มันโหดร้าย เธอทำสิ่งเลวร้ายแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยว เอาล่ะ ทีนี้มีเรื่องที่น่าปวดหัวแล้วฉันพูดได้ว่าทำไมถึงเสียง เรียกถึงเป็นคนเดียวที่ได้ทำอะไรแบบนี้ ฉันต้องออกจากที่นี่ได้เร็วที่สุด ฉันหวังว่า ฉันว่าจะไม่เจอ มิเลอีกครั้ง ใครจะไปรู้ว่าเธอจะทำอะไรกับฉัน ตอนนี้ฉันรู้ ฉันรู้ชะตากรรมของฉัน คืออะไรเพียงแค่ต้องดูความยุ่งยากนี้ นี่ไม่ใช่คาด ฉันไม่ได้คาดคิดแบบนี้ ฉันควรจะเห็นสิ่งนี้ก็มา มาก่อนนะ ฉันเพิ่งจะกินเนื้อมนุษย์เหรอ เฮ้ย ลองคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในภายภายหลังเพียงแค่มุมแน่วิธีการออกจากที่นี่ เจ๊ต้องมาแน่ๆ เฮ้ย ตู้เปิดได้เหรอ ล็อก ระแวงหลังอยู่เนี่ย ซึ่งเราออกไปไม่ได้แน่ๆฮะ ชัวร์ ระแวงหลังมากเลยว่าน้องจะมาตอนไหน มี ไม่ออกไปแน่ๆอะ เชื่อดิ เชื่อดิว่าเกมไม่ให้ออกไปง่ายๆแน่ๆ มีกุญแจ เมื่อกี้จู่ฟุกได้เฉย เมื่อกี้เราได้อะไรเอ่ย ขอยังไม่ออกเลยปะ ที่รู้คือเกมไม่ให้เอาออกง่ายๆแน่ๆ โห เป็นแบบซาก ศพคน ที่โดนน้อง ฆาตกรรม เป็นร้านเมดคาเฟ่ที่หลอนสัส <laughs> หลอนมาก โอเคเราทำอะไรไม่ได้ละ เราต้องออกอย่างเดียวแล้วล่ะ เนี่ยมันมีกุญแจตรงนี้ ตู้ถูกล็อกด้วย ฉันต้องหากุญแจสำหรับสิ่งนี้ กุญแจ กุญแจ อย่าพึ่งนะ เตาเผา อย่านะ อย่านะ อย่าฉันสแกนด้านหลังพี่นะ พี่กลัวนะ โห เป็นท่อแบบ นี่น่าชั้นใต้ดินของตัวเธอเลยแหละนะ น่าจะใช่ โอเค คงเราคงต้องขึ้นไปแล้วล่ะ แต่เราเสียวเจ้าตัวรู้มากเลยนะ แบบ เจ้าตัวรู้จริงๆอะ เสียวมากอะ คือเรารู้ทางลับเจ้าตัวหมดแล้วเว้ย เรารู้หมดแล้วว่าเจ้าตัวจะทำอะไร ซึ่ง ความปลอดภัยไม่มีอะ โอ้โห โอ้โห ออกไปนี่คือโดนแทงแน่ๆทุกคน ทุกคนเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้โห น้องแม่งรอแล้วอ่ะ อย่านะ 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 น้องไม่ไม่เดินมาเชือดเลย น้องเดินแบบ น้องรอ รอแบบรอแล้วอ่ะ เห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย ไม่ใช่ไม่เห็น <laughs> โอเค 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 สรุปก็คือ เฮ้ย แต่มองไกลๆมันกลายเป็น หิน ฮะ นี่มันน้ำตาลชนิดไหนเนี่ย น้ำตาลเหรอ ไม่ใช่น้ำตาลปกติแน่ๆ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์อะ ไม่ใช่น้ำตาลปกติแน่ๆ โอ้โห ตกใจมากนะ แบบ คือแน่ใจนะวิว่าต้องออกไปข้างนอกจริงๆน่ะ you are you sure about that อะ เกม เกมมันชั่วแล้วล่ะ เกมมันชั่วแล้วล่ะ มันไม่มีทางเลือกแล้ว เราได้แฉลงมาแล้วใช่ไหม นายต้องรู้จักป้องกันตัวนะ นายต้องรู้จักคำว่าป้องกันตัว ถ้านาย ถ้านายออกไปให้เขาเชือดโง่ๆนี่แบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเลยนะ อุ้ย ใช่ ใช่ ฉากจบที่ไม่สวยงาม ถูกซุ่มโจมตี ได้ชิเป็นละ ฮ่าเฮ้ยเจ้า ว่าแล้วออกไปปุ๊บ เฮ้ยแฉลงอยู่ในมือเองอะเองไม่ใช่เลยละ โอเค <laughs> เกมมันบั๊กอะ งั้นออกจากแมปไม่ได้อะ เดี๋ยวออกเองก็ได้ โอเค เราจะมาลองดูอีกฉากจบหนึ่งแล้วกันนะ เป็นฉากจบที่เราเปิดตู้นั้นได้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากุญแจหาจากไหนนะ อาจจะเป็นกุญแจตอนที่เราหาแบบ โอเค คุณ เกมนี้มีหลายฉากจบมาก ซึ่งฉากจบแบบปกติที่เราได้ก็คือฉากจบแบบ สั่นกระดิ่งเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็ ยังไม่สั่งของอะไรจากเธอ ยังไม่ได้สั่งของอะไรจากตัวเธอ แล้วก็ออกจากร้านไปเลยนะฮะ ยังยัง ยังยังยังไม่สั่งยังไม่สั่ง แล้วก็ออกจากร้านได้ไหม อ้าออกได้ออกได้ เดี๋ยวก่อน คุณกำลังจะออกไปตอนนี้เลยเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว เพียงแค่นี้คุณก็เพียงสำรวจเรียบร้อยแล้วสินะ ไม่เป็นไร ไว้ ฉันหวังว่าจะได้เห็นคุณอีกในครั้งหน้านะ ลาก่อนนะ อ่า นี่ก็ชื่อเรานะ เดี๋ยว นั่นมันใครกันอะฮะ ใครสนล่ะ ถึงเวลาที่ต้องออก เดี๋ยว เมื่อกี้มันชื่อเรานี่หว่า เฮ้ย ฉันควรจะกลับไปที่คาเฟ่อเมเลียเมื่อ เมื่อฉันมีบางอย่างที่ฉันต้องการสั่งซื้อ ตอนจบ ฉากจบแบบ normal ถูกทิ้งปกตินะฮะ อ่า อันนี้ฉากจบปกติเนาะ ปะ เราไปดูอีกฉากจบเตือนอีกอันนึงเลยกันดีกว่าว่าต้องทำยังไง
A few moments later.
โอเคนะคะ จากที่เราได้ได้ฉากจบอีกอันนึงที่เราตายที่เราโดนน้องชุ่มโจมตีนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ตรงนี้มีกุญแจนะ โอ้โห โคตรเล็กอะ ดูดิ มีกุญแจอันเล็กอยู่ อ่า ไปไม่ถึง แปลว่าเราต้องใช้ไอ้นี่ ช่วย นี่มันคืออะไรเอ่ย เราไม่ได้ทันอ่านนะเมื่อกี้ อ้าวเฮ้ย ฮัลโหล เค มันคือแท่งแรกอะแท่งแรกอะแท่งแรก เสียงระวังน้องมาข้างหลังมากเลย เอ้ย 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 เออ ได้แล้ว ได้ โอ้ โอ้ โอเคนะ เราก็จะมาปลดกุญแจตรงนี้กัน อ่ะลอง ตู้เปิดล็อกแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ย หืม มีสเปรย์ทำความสะอาดอยู่ในตู้ เอาออกมา ทำอะไรได้วะเนี่ย อืม เอาสเปรย์ความสะอาดมาฉีดเจ้านี่ โอเค ออกไปคือโดนดักแน่นอน ด้านล่างของน้ำตาลได้รับการทำความสะอาดแล้ว ใช่ ในที่สุดก็ ก็สามารถย้ายไปสิ่งนี้ออกไปได้ ฮะ สำเร็จแล้ว เออ อืม ย้ายมันมา ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ฉันได้ยินเสียง ก้าว ฉันต้องซ่อน ว้าว ฟิวเธอไปแล้ว เกือบไปแล้ว เธอไปทำอะไรที่นี่เนี่ย มาเผาศพว่ะ เฮ้ย อะไรอะ ไม้ขีด ใช่ คุณได้รับไม้ขีด โอเค มันมืด อืม ตัวละครเราก็เริ่มมากจริงๆเลยนะ นี่เหตุแทบเป็นแทบตายเลยนะนาย โอเค โอ้ก็ว่าทำไมเปิดตู้ได้ เออเข้าไป มาดูกันว่าข้าง ข้างล่างนี้ ว่าทางนี้จะพาจะพาไปไหน เป็นอะไรที่สยอง นั่นมันเธอนี่นะ เธอมีมีด เธอกำลังทำอะไรอ่ะ ฮะ เป็นสิ่งที่ฉันยัง มีแท่งเหล็กจาก กองนั้นอยู่ ซ่อน เคาะเธอ ซ่อน ซ่อนก่อนแล้วกัน น่าจะได้ฉากจบ ยากฉากจบเนาะ ซ่อนซ่อน ตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ย อ่า ดีนะ ไม่ได้เคาะหัวเธอนะ เอ้ย สวิตช์ไฟดู เฮ้ย เดี๋ยว สวัสดี <laughs> ฉากจบไม่ดี ฉากจบที่สี่ โอเคนะสำหรับ map นี้ map Roblox ใน เกม Roblox ใน map ของ Amelia Cafe ข้อขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะเล่น map นี้ก็สามารถลองเล่นใน เอ่อ มีใต้คอมเมนต์นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ มีใต้คลิปเลยเนาะ เราจะติดไว้นะคะว่าเป็นเกมนี้เนาะ ไม่ก็ search ตามหน้าหน้าปกคลิปเลยก็ได้นะฮะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีฉากจบหลายอย่างเลย มีชาร์ต มีฉากจบทั้ง Bad End Bad End มีรู้สึกจะมีสี่ แล้วก็มี True Ending มี Good End มี Normal End นะฮะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะ ซึ่งตอนนี้ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ให้ส่วนเกมที่เหลือเนี่ยให้คนดูเขาลองเล่นดูแล้วกันเนาะ โอเคนะ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ หน้าตาเธอน่ากลัวมากเลย